เอกประทีปศรีหลังไพโรจน์นะครับผู้กำกับจราจรโครงการพระราชดำริ นะครับส่งทีมงานของ พันตำรวจโทวิรวุฒิใบอ่องมา รอรับในเส้นทางอำนวยความสะดวกขอขอบคุณจราจรและขั้นที่2จอการทาง จราจรสน.พญาไทอำนวยความสะดวกสัญญาณไฟให้เรานำเด็ก ป่วยถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะนี่เราแจ้งเด็กป่วยจากโรงพยาบาลชลบุรีนะครับจะไปที่หมายโรงพยาบาลเด็ก จราจรโครงการพระราชดำรินะครับเวลาทีมงานการนำของท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกประทีปศรีหลังไพโรจน์นะครับมอบหมายให้พันตำรวจโทพิรุธใบอ่องสั่งให้ลูกผู้กำกับนะครับ มารอรับนะครับ หน้าด่านกม.6 นะครับ การอัดเติมลมนะครับตอนนี้นะครับเตรียมพร้อมครับ มีเด็กป่วยนะครับที่หมายโรงพยาบาลเด็กนะครับผ่านด่านบางแก้วนะครับ ครับนะครับ
โครงการเด็กป่วยว23ในวงเวียนอนุสาวรีย์
ขอแจ้งวันที่2ให้ด้วย
ยังที่ โครงการ611โครงการ ใต้หนึ่งของลัง เหนือ111ชุดเคลื่อนที่เร็วชุดช่างนำเด็กป่วยเวท2โรงพยาบาล เด็กเปียก
นำเด็กป่วยนะครับ จากโรงพยาบาลชลบุรี ที่ด่วนบูรพาวิถีถึงที่หมายโรงพยาบาลเด็กเรียบร้อยนะครับ ในการนำของพันตำรวจเอกประทีปศรีหว่างไพโรจน์นะครับผู้กำกับจราจรโครงการพระราชดำริ นะครับส่งทีมงานของ พันตำรวจโทวิรวุฒิใหม่อ่องมา รอรับในเส้นทางอำนวยความสะดวกขอขอบคุณจราจรนะครับ ในท้องที่นะครับของทางด่วนนะครับขั้นที่1และขั้นที่2จอการทาง จราจรสน.พญาไทอำนวยความสะดวกสัญญาณไฟให้เรานำเด็ก ป่วยถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับ